สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินแปลง 5 ไร่อยู่ที่บ้านสมานมิตรนะฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย หน้าแปลงติดถนนหน้ากว้าง 40 เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 220 เมตร ความลึกด้านขวาอยู่ที่ 225 เมตร ส่วนความกว้างด้านหลังก็อยู่ที่ 38 เมตรเลยนะฮะลูกค้า แปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ แปลงนี้อยู่ในเขตของอำเภอเวียงชัยนะฮะลูกค้าเป็นเขตติดต่อ ระหว่างอำเภอเมืองเชียงรายแล้วก็อำเภอเวียงชัยนะอยู่ที่ตำบลดอนศิลานะฮะอยู่ใกล้กับหนองน้ำสาธารณะหนองหลวงนะฮะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะลูกค้าทิศตะวันออกไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะฮะแปลงนี้บ้านสวน ก็เข้ามากันเยอะแยะมากมายแล้วนะลูกค้านะขุดบ่อปลาสร้างบ้านได้นะฮะแปลงนี้เจ้าของขายไอ้ขายไร่ต่อใดครับนี่
ตั้งไว้260,000อะครับ
260,000เนาะ
ต่อไร่
260,000ต่อไร่นะลูกค้านะก็ถือว่าไม่แพงนะฮะห่างเซ็นทรัลเชียงรายเพียงแค่ 20.9 กิโลนะฮะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ 25.7 กิโลเมตรนะฮะที่ว่าการอำเภอเวียงชัยอยู่ที่ 12.2 กิโลนะฮะลูกค้านะ บ้านสวนได้นะฮะขุดบ่อปลาได้นะฮะก็แถวนี้นะฮะปีหนึ่งทำนาได้แค่ครั้งเดียวนะลูกค้านะน้ำไม่ท่วมนะฮะด้านข้างเขาก็ทำบ้านสวนโคกหนองนากันนะฮะเพื่อนบ้านมีนะฮะเพื่อนบ้านมีหน้าแปลงกว้าง 40 เมตรนะฮะลูกค้า ลักษณะเป็นแนวยาวนะฮะก็เหลือเฟือเลยนะฮะสำหรับที่อยู่อาศัยแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเกษตรผสมผสานนะฮะสำหรับวัยเกษียณนะลูกค้า ถนนหนทางนี่เขาเว้นไว้กว้างมากเลยนะฮะเว้นไว้ที่ 8 เมตรนะฮะแต่ว่ายังเป็นถนนบดอัดอยู่นะลูกค้าก็หน้าฝนก็เข้าได้ออกสะดวกนะฮะวิวก็จะเป็นวิวเขานะลูกค้านะวิวเขา หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะเป็นวิวเขาสวยเลยนะฮะถนนหน้าแปลง ด้านหลังนั้นเป็นถนนที่เราเข้ามาตะกี้ได้นะ เป็นเสาไฟฟ้านะ ก็ผู้คนเริ่มมาอาศัยกันเยอะนะฮะลูกค้านะ ห่างชุมชนก็ประมาณ 400 เมตรนะลูกค้านะ ห่างชุมชนประมาณ 400 เมตร ด้านหน้านี่เป็นร่องเหมืองเนาะ เอาใส่ต่อใส่อย่างข้ามไป
ใส่ต่อข้ามได้เลย
ใส่ต่อข้ามได้เลย เป็นลำเหมืองลำรางขนาดเล็กนะลูกค้านะ
คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่ เชื่อมต่อ ถนนหนทางได้นะ ใส่ท่อเข้าไปได้เลย ก็ดินดีนะฮะ ดินดีแถวนี้ ระดับพื้นที่ดินก็ต่ำกว่าถนนไม่มากนะฮะ ต่ำกว่าถนนไม่มาก ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้นะฮะ ด้านหลังนะลูกค้านะ แล้วก็เอาดินมาถมตัวเองได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อดินที่ไหนนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะ สนใจ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์.Thailand นะฮะ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ